เคยเห็นแต่อสูรกินคนครับแต่เนี่ยคนกินอสูรครับใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงเก็นยะนั่นเองครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าเก็นยะเนี่ยทำไมกินอสูรแล้วตัวเขาไม่กลายเป็นอสูรครับเดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปนี้ครับ ถ้าเราพูดถึงการที่จะกลายเป็นอสูรได้นะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าคนที่จะกลายเป็นอสูรได้จะต้องได้เลือดจากมุซันนะครับผมอย่างที่เราเห็นนะครับว่ามุซันเนี่ยก็จะไปตามที่ต่างๆแล้วก็เอาเลือดไปให้คนนู้นคนนี้นะครับผมใครที่ได้เลือดมุซันเยอะๆเนี่ยก็จะกลายเป็นอสูรที่แข็งแกร่งได้เลือดน้อยหน่อยนะครับก็เป็นอสูรที่แข็งแกร่งน้อยลงมานะครับอย่างที่เราเห็นที่มุซันเนี่ยไปบ้านของทันจิโร่ใช่ป่ะแล้วก็เอาเลือดของตัวเองนะครับไปฉีดให้คนทุกคนในบ้านของทันจิโร่ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะรับเลือดจากมุซันได้ไม่เท่ากันนั่นเองครับใครที่รับเลือดไม่ได้ก็จะตายลงไปใครที่รับเลือดได้เยอะก็จะแข็งแกร่งใครที่รับเลือดได้น้อยก็จะอ่อนแอลงมานะครับในบ้านของทันจิโร่ก็มีแต่เนซึโกะเท่านั้นนะครับที่รอดมาได้ครับแล้วเราดูอย่างอสูรข้างขึ้นนะครับที่แข็งแกร่งเนี่ยก็เพราะว่าได้เลือดมุซันไปเยอะนั่นเองแล้วร่างกายของเขาเนี่ยรับไหวด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอสูรข้างแรมก็จะได้เลือดน้อยหน่อยนะแล้วดูอย่างเอ็นมุนะฮะที่ได้เลือดจากมุซันเข้าไปเพิ่มนะตอนแรกก็ทรมานนะครับแต่ว่าพอปรับตัวได้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับเอาเลือดของมุซันไปใช้เป็นพลังได้นะแต่สุดท้ายก็ยังพ่ายแพ้ก็ให้กับพวกทันจิโร่แล้วก็เรนโกคุอยู่นะในศึกรถไฟนิรันดร์นะครับแต่ทีนี้ครับถามว่าเอาแล้วเก็นยะล่ะในกรณีของเก็นยะเนี่ยมันก็ไม่ได้ได้เลือดจากมุซันถูกป่ะครับเพราะว่าเก็นยะเนี่ยมันกินเนื้ออสูรเข้าไปมันไม่ได้ได้รับเลือดอสูรเข้ามาในตัวเพราะว่าอสูรนะมันไม่เหมือนซอมบี้ถูกป่ะครับแบบว่าโดนกัดหรือว่าแบบไปกัดไปกินเลือดเขาแล้วมันจะติดเป็นอสูรด้วยได้มันไม่ใช่นะมันมันคือต้องได้รับเลือดจากมุซันนะครับถึงจะได้เป็นทีนี้เก็นยะครับก็เลยใช้ความสามารถเนี่ยในการต่อสู้นะครับเพราะว่าเก็นยะเนี่ยพลังทางด้านร่างกายก็ต่ำแถมยังใช้ปราณอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับเราจะสังเกตได้นะว่าในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยเก็นยะเนี่ยก็คือใช้ปืนไล่ยิงอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่มีความสามารถนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อที่จะทดแทนทุกอย่างเนี่ยเขาจึงใช้การกินอสูรเนี่ยแหละครับเป็นความสามารถของเขาเมื่อเขากินอสูรเข้าไปเขาก็จะมีพลังเหมือนอสูรที่เขากินนั่นเองพลังในการฟื้นฟูตัวเองพลังในการโจมตีต่างๆเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับแล้วถามว่าทำไมเก็นยะกินอสูรแล้วไม่กลายเป็นอสูรจริงๆแล้วเขาก็กลายเป็นอสูรเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างเต็มตัวฮะอาจจะเป็นแบบว่าเป็นครึ่งคนครึ่งอสูรก็ได้นะแต่ว่ายืนยันว่าเก็นยะเนี่ยมีความเป็นอสูรอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในภาคของช่างตีดาบเนี่ยเก็นยะกินเนื้อของอสูรข้างขึ้นที่สี่ฮังเทนงูเข้าไปพอกินเข้าไปเสร็จแล้วตอนนั้นเองครับเนซึโกะเนี่ยใช้มนต์อสูรโลหิตของตัวเองเนี่ยโจมตีปรากฏว่าเก็นยะเนี่ยก็โดนพลังนั้นโจมตีเข้าไปด้วยครับอันนั้นแสดงให้เห็นเลยว่าเก็นยะเนี่ยกลายเป็นอสูรแล้วเหมือนกันแต่เป็นอสูรที่เรียกได้ว่าชั่วคราวแล้วกันแล้วก็ยังมีสติสัมปชัญญะที่มันเป็นมนุษย์อยู่นะครับเก็นยะนะครับก็ไม่ใช่ว่าเขาจะกินอสูรไปได้เท่าไหร่ก็ได้ตามที่เขาต้องการนะมันก็มีขีดจำกัดของร่างกายเขาเหมือนเหมือนกันเหมือนอสูรที่จะรับเลือดมุซันได้จำกัดตัวเก็นยะเองก็เหมือนกันครับเขาก็ไม่ได้สามารถที่จะรับพลังของอสูรได้มากมายเพราะว่าครั้งแรกที่เขากินนะครับเขาก็เกิดคลุ้มคลั่งอาละวาดเอาตัวเองไม่อยู่เหมือนกันนะครับจนเสาหลักหินผาครับเกียวเม ต้องเข้ามาช่วยเหลือนะครับเขาถึงจะได้ควบคุมตัวเองอยู่นะซึ่งไอ้ความสามารถนี้เนี่ยแหละครับมันเรียกได้ว่าตาลปัตรเลยอ่ะเพราะว่าปกติอสูรจะกินมนุษย์ใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นใช่ป่ะอย่างอสูรข้างขึ้นอย่างเงี้ยกินมนุษย์มาก็หลายร้อยแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากนะครับผมถ้าเกิดกินเสาหลักยิ่งแข็งแกร่งเข้าไปใหญ่ถูกไหมครับความสามารถนี้มันก็ตาลปัตรเลยกลายเป็นมนุษย์ไปกินอสูรแล้วแข็งแกร่งขึ้นนะครับอย่างตอนที่เก็นยะเนี่ยครับได้เผชิญหน้ากับโคคุชิโบนะครับเก็นยะก็ได้กินผมของโคคุชิโบเข้าไปทำให้ตัวเก็นยะเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะแล้วก็มีพลังของโคชิซึ่งตรงนี้ครับเราลองคิดเล่นตลกๆดูนะถ้าเกิดว่าเก็นยะเนี่ยฝึกตัวเองนะจนกินอสูรจนเก่งนะครับแล้วก็ไปไล่กินอสูรเนี่ยจากเดิมอสูรไล่กินคนใช่ป่ะอันเนี้ยอสูรครับเวลามาเจอเก็นยะเนี่ยอาจจะต้องวิ่งหนีก็ได้นะเพราะว่าอาจจะเจอเก็นยะเนี่ยจับกินจนหมดก็ได้นะครับไม่แน่นะครับว่าถ้าเกิดว่าเก็นยะเนี่ยพัฒนาความสามารถนี้ต่อไปได้เรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีวิธีปราบอสูรแบบใหม่ก็ได้นะจากเดิมเนี่ยปราบอสูรด้วยการตัดคอหรือไม่ก็เอาไปตากแดดตากแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นฝุ่นไปใช่ไหมครับอันนี้อาจจะเป็นการที่ไล่กินอสูรจนหมดไปเลยก็ได้นะครับผมอันนี้อาจจะเป็นการปราบอสูรแบบใหม่แบบเป็นมิติใหม่ก็เลยก็ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ว่าด้วยเรื่องเก็นยะกินอสูรก็จบลงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ